กูพกตัวเคมากับ X ในเกมพร้อมมาเคนเยียบมึงจ้องจะเล่นในเลนทำตัวน่าสมเพชกูเล่นมึงเองเตรียมกลับไปเช็คในเบลนในสมองไหวกันหนอมึงไหวกันหนอคิดว่าแท้เสมอละเมอไอสัตว์มึงกลับไปใส่สมอง
คลิปวิดีโอต่อไปนี้ อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจจะทำให้เกิดพฤติกรรมการลอกเลียนแบบได้ เด็กๆน้องๆหนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และใช้วิจารณญาณในการรับชม หากผู้ใหญ่แนะนำแล้ว ไปชมกันเลย
บอกเลยมันลั่นแน่
พวกคุณ
คนที่ยังไม่มาอยู่ไหนกันหมดเนี่ย
พวกคุณ
ว่าผมอยาก
เล่นโง่
เขาดูตื่นเต้นนะพี่
กูนะบนกำแพงปลอดภัย
ไปกูแทงนะ
2 4 6 8 10อู้12ละกูนับไงได้12
อันนี้คือชุดแก๊งว่าเหรอ
เออคุยดิมึงคุยดิเดี๋ยวกูรอเดี๋ยวกูรอ
มันแม่งเหมือน
กูไม่เอาแล้วกูภาพ
คนนี้ใช่ไหมครับ
เลยกูยืนตรงนั้นกูตายคนแรกเลยเอาเลยเลย
ถูกไหมครับฮัลโหลครับ
เขาหน้าไม่ขนาดเนี้ยครับ
ไม่ใช่คนนี้เหรอ
รีบมาหน่อย
ใช่ไหมใช่เสียงที่คุยกัน
ถ้าเขาว่าใช่ไหมครับ
ใส่โปรเทคนะมันลั่นได้นะ
ผมไปคุยกันแล้วเรื่องธนาคารน่าจะคนนี้แหละครับ
ดูด้วยตา
ถ้าเขาว่าใช่ก็ใช่ครับ
จะลื้อนะ
ที่เรียกมานี่คือยังไงล่ะครับพี่
คือผมไม่พอใจครับ คือมาด่าผมอะ
ผมด่าพี่ว่าไงครับเหมือนกัน ผมก็ถามผมด่าพี่ว่าไงครับ
อ้าวที่พูดมาพูดว่าอะไรครับผมต้องรื้อฟื้นอีกเหรอผมต้องพูดอีกรอบเหรอหรือไง
เอาก็ผมอยากรู้ว่าผมด่าพี่ว่าไง
พี่สั่นในตัวมางานเทอม2ตัวในรถ
คือเองพูดว่าไงเอางี้ดีกว่า
อ่ะก็ผมอยากรู้ไงผมด่าพี่ว่าไงก็ผมสงสัยไงว่าคำด่าสำหรับพี่
กูลืมไม่ใช่อะไรหรอก
ก็แค่ผมสงสัยไงพี่
กูดูแอดมินไปแล้วว่ากู report
ไม่ใช่อะไรนะกูลืมเหมือนกัน
เหี้ยถ้าเป็นผมผมไม่ยอมนะอย่างเงี้ย
ดูดิดูดิพีทดูดิ
เก่าเหี้ยอะไรเปล่า
ตรงไหน
อันมีอะไรเป็นไร
เลย
กูเป็นสีพูนะกูเปิดแค่นั้นแหละ
พี่พีทเคลียร์ไอ้ข้างหลังนี่ก่อนนี่เคลียร์นี่ก่อนนี่ไอ้สองคนนะสองคนนะ
ไอ้มันมี14ประมาณ14คนนะตอนนี้ที่แลนเรามี10คนนะ
ได้
เขาไม่มาสักทีไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงเหยียบรถไหมวะมารยาท
เป็นพี่ใส่ป่ะพี่นั่งอยู่ในรถอะ
ออกมาจากรถดิเฮ้ยลงมาจากรถดิเสื้อเหลืองเนี่ยสกปรกมันไม่สอนกันเลยก็เฮ้ยมันยืนรถคนอื่นอะ
พี่ถ้าเป็นผมผมใส่แล้วนะ
กูแจ้งแล้วเนี่ยเขาไม่ลงสักที
พี่เคลียร์อันนี้ก่อนดิเดี๋ยวรีบแป๊บนึง
ใครมันพูดเรือ
โอจีรอแป๊บนะโอจีรอแป๊บนะครับ
อะไรพูดตรงอื่นดิ
เดี๋ยวผม
ร้องเชียอะไรมึงอะไอ้คอบวมมึงมีอะไรกูวะ
กักศพได้นะ
ขอบวมเหี้ยอะไรวะ
ครบนะ
เสียงไอ้แก่ที่มันพูดวะใครน้องมึงไอ้ควายเสลอ
ไม่ต้องอย่าตอบโต้ไอ้คันดำมายุ่งเลยเนี่ยเงียบๆเขาจะคุย story
เออก็คุยอยู่ไอ้คณะมันเอ๋อเลยวะ
เฮ้ยมันเรื่องของคนหมาไม่เกี่ยว
ปัดเกาะนะ
มาแลนกันหมดยังอ่ะ
พี่พีทเรียกไปยัง
ต่อย
พี่พีท
เจ้าต่อยเจ้าจ้าจ้า
พี่พีทเรียกลงมายังพี่พีท
พี่บอกเรียกไปแล้ว
ไม่ลงสักทีไหนสามรอบเนี่ย
รอแป๊บนะครับ
เก็ตไปบ้างยังเขาน่าจะไม่เห็น
เอ้าพี่เอ้า
เดี๋ยวแม่งก็วกกลับมามึงรอดูอ่ะ
ไอ้ที่มาเมื่อกี้มันคือเรือนเหรอ
น่าจะมั้ง
ใช่
เรือนไอ้คนที่ไม่ใส่ protect เนี่ยถ้าเกิดเราแทงนี่มันไม่มี protect ใช่ไหม
ไม่ก็ไม่ตอนเนี้ยเอาง่ายๆนะ ตอนเนี้ยคือสถานภาพแก๊งมันนะคือไม่มี protect
เล่นตามกฎเอาเปล่าไม่อะไรแล้วเป็นไรแล้วเป็นไรทางนั้นอ่ะ
เยอะยังไงก็โดน
ครับครับแล้วเดี๋ยวให้เขา
ถือว่าเราไม่โดนปรับเข้าใจไหมในกรณีที่ไม่ใส่ protect อ่ะมึงเปิดได้เลย
คุยต่อเลยก็ได้ครับเข้าไปแล้วที่ด่าผมมีอาการนะครับ
ด่าใช่ไหมครับ
อ้าวคุณคิดว่ายังไง
คำด่านะพี่มันไม่ใช่คำด่านะครับ
อ้าวแล้วเป็นคำแล้วประโยคบอกเล่าเหรอ
ไม่คุณบอกผมว่าไงบอกผมอยู่บนรถถูกไหมครับบอกผมนั่งอยู่บนรถแต่รูปที่คุณส่งมาให้คือผมอยู่ข้างนอกคือคุณก็เห็นผมใส่นั่งอยู่บนรถไม่ใช่
แล้วมันก็อยู่นอกเขตด้วยหรือเปล่าที่ผมคุยตอนนั้น
แกงเล็กอ่ะ
ก็ผมถามไม่ได้ผมพูดอะถูกไหมครับคุณบอกผมนั่งอยู่บนรถ
ผมบอกเหมารวมนะครับไก่คนหนึ่งที่มาด้วยกัน
ไม่คุณจำคำพูด
แล้วคุณก็บอกแล้วคุณก็อยู่นอกวงอีกหรือไม่ถูกครับหรือไม่ถูกไม่ที่ผมบอกเนี่ยหรือไม่ถูก
แล้วผมถาม
คือคุณลงมาให้พวกผมเห็นอยู่กันเป็นกลุ่มก็ไม่ใช่ ถูกไหมครับเพื่อนคุณก็ไล่เพื่อนเพื่อนคุณก็ไล่พวกคุณให้ขึ้นรถไปเพื่อขยับรถไม่ใช่เหรอครับที่ผมได้ยินเขาจับคู่กันอยู่เวลาหมดแล้วคุณก็ยังไม่มาคุณก็ยังอยู่ตรงนั้นอยู่ถูกไหมครับ
เรือแรงมันวะ
มึงเรืออะไรอ่ะ
มันเรือแรงมาไอ้มึงลงบ้าหมูอะไรมึงลงบ้าหมูอะไรอ่ะ
กูอะไรอ่ะ
กูเว้ยมึงอ่ะ
เบาๆเขาคุยกันอยู่
ก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวแป๊บนึง
มีมารยาทหน่อย
ให้เขาด่ากันไป
ได้เลยมึงอ่ะเป็นไรมึงไอ้ตัด
เอ้ยไปช่วยเวทเขาแทงก็ได้ไป ไอ้ตัวนั้นอ่ะ
เหี้ยโง่
มึงขึ้นที่สูงเลย <laughs> มึงขึ้นที่สูงให้ไวเลยสัตว์ เดี๋ยวมึงรอดูนะเดี๋ยวมันวนกลับมาว่ะ เออให้เบรกเขาไปจัดการเราแล้วกันนะ
ไม่แต่ภาพของคุณคือเวลาหมดแล้วใช่ไหมถูกไหมตอนนั้น
ถูกครับถูกผมที่ผมส่งไปให้คุณไง
ใช่แต่ภาพของผมคือเวลาไม่หมดแล้วตอนนั้นผมก็กำลังเดิน
แต่คุณก็ไม่ได้บอกผมหรือเปล่าว่าเวลาคุณยังไม่หมดถ้าเวลาคุณยังไม่หมดคุณบอกผมมาคุณมีบอกมาอย่างนั้นผมก็ยังปล่อยได้แต่นี้คุณเถียงผมมา ถูกไหมครับ
ไม่มันก็ต่างคนต่างมีปากเสียงกันทั้งคู่อะ
ปากเสียงแล้วผมไม่ได้มีปากเสียงอะไรผมพูดดีๆด้วยซ้ำจนคุณบอกว่าผมมีอาการอ่ะ
ไม่คุณก็ด่าผมไม่ใช่หรอ
อ้าวก่อนหน้านี้ผมด่าหรือเปล่าตั้งแต่ตอนตั้งแต่คุณยังไม่พูดว่าผมมีอาการอ่ะ คุณพูดผมมีอาการผมค่อยด่าถูกเปล่า
ไม่แต่น้ำเสียงตอนที่คุณคุยกับผมตอนแรกๆ
น้ำเสียงยังไงครับ
ยังไงพี่
น้ำเสียงยังไงครับ
อ้าวแล้วผมจะต้องอธิบายน้ำเสียงของแต่ละคนออกด้วยเหรอ
แล้วถ้าผมมองว่าน้ำเสียงของผมดีอ่ะก่อนหน้าที่คุณจะบอกผมมีอาการอ่ะ
มันก็แล้วแต่มุมมองไงครับผมก็มองว่าน้ำเสียงคุณไม่ดีไง
แล้วคุณข้องใจอะไรนะน้องน้ำเสียงของน้องผมไม่ดีอ่ะ ข้องใจเปล่า
อ้าว
ไม่เราข้องใจเปล่า
ก็มันก็แล้วแต่พี่เลยครับผมก็ไม่ข้องใจอะไรอยู่แล้ว
แล้วเรามาบอกน้องผมข้องใจอะไรหรือเปล่ามันใช่
อ้าวอะไรครับเนี่ย
แก๊งมึงจะเอาช็อตเหี้ยอะไรไว้ตัดนะแก๊งจะเอาช็อตคุยไอ้เหี้ยเอาช็อตคุยตัดนะ
เป็น
ฟอร์มนักเลงไอ้เหี้ย
มึงเป็นเหี้ย
เอาช็อตคุย
เอาเปิดเอาตัดสวนเหรอตัดสวนเหรอสวนเหรอไอ้เหี้ยสวนเหรอไอ้ควายไหวเปล่า
ไปไอ้เหี้ยแก๊งมึงไอ้ตัด
ทำศพด้วยนะ ทำศพด้วยดึงศพไปได้ดึงศพไปได้พี่หยองไอ้สัตว์พี่หยองไอ้หยองไอ้โง่
เฮีย
เพื่อนมาชุบเพื่อนมาชุบ
อย่าหลุดนะ
มึงชูเพื่อนหน่อยเคียวสวยมึงชูเพื่อนหน่อยดิมึงชูเพื่อนหน่อยมึงรีเพื่อนหน่อย
กันออกไปแล้วเหรอไอ้เหี้ยพวกกันโหลก
เป็นอะไรอาจารย์
ชูเพื่อนนะครับโอจีชูเพื่อนนะครับเล่นที่เดียวกันนะอย่าเล่นแยกกันนะ
เพื่อนมาชุบดิ
เหี้ยเป็นไหมเนี่ย
ดึงเพื่อนออกมา
ชุบสัตว์นะชุบสัตว์
ดึงเพื่อนได้ดึงเพื่อนได้
ส่งไปด้วยส่งไปด้วย
cancel เลย cancel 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 cancel
ชุบเลยชุบเลยชุบเลย
สวยเอาเพื่อนหน่อยเคียวสวยเอาเพื่อนหน่อยไกลส้นตีนนี่เหี้ย
หลุดบับหลุดบับบับคุยไปไปแล้ว
จุกกู บอกเพื่อนย้ายศพมาพี่เลี้ยนบอกเพื่อนย้ายศพบอกเพื่อนทำศพย้ายศพหน่อย บอกเพื่อนย้ายศพหน่อยตรงนั้นอ่ะ
ย้ายไปแล้วย้ายไปแล้ว
ดึงออกจากมือนะ กูได้
ตัวกากเลยสัตว์
มั่นใจคุย
เฮียนี่ก็ฟอร์มอยากเป็นบังเป็นตัวโง่เลยเฮียไอ้เฮียเนี่ยตัวกากเลยสัตว์
โหลมึงข้ามมาฝั่งนี้ดิ
มาดึงศพต่อหน่อยดิยืนมองอะไรกันน่ะ
ครับเคียวสวยครับ
มันตีไม่แตกเว้ยไอ้เฮีย
เพื่อนดิ
หนึ่งศพหนึ่งศพไป
ไอ้เหี้ยสีปูสีเหี้ยอะไรสียังกากเลยเหี้ย บอกจริงนะมึงอย่าใช้เลยสีปูเหี้ยสีอะไรอ่ะ
ไอ้สัตว์
กระจอกเจ๊บอกกระจอกเฮ้ยเอาดีเจ เอาดีเจเอาดีเจ
ไอ้เหี้ยมึงไหวปะเนี่ย
นี่ขนาดพวกกูฟรีนะพวกกูแบบว่าแบบ
ให้เรือมาเปิดแม่งไหวปะเนี่ย
ดีวะน้องไอ้เหี้ยมึงลงมามึงโดนกูไม้แรกเลยน้อง
อาจจะแพ้นะ
เพื่อนมึงตายกูไม้แรกเลยน้องไม้เดียวไอ้น้อง
เดิมพันสูงสุดป่ะน้องเดิมพันสูงสุดป่ะน้องเดิมพันสูงสุดป่ะ
ฮันแน่ รับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดแชร์ กดติดตาม และสมัครสมาชิก เพื่อมาเป็นครอบครัว KSOC ด้วยกันนะคะ